ครอบครัวเด้อนะเออหรือว่าบางท่านกับมาผู้กับผู้แสผู้สาวเออหรือว่าโตทั้งเบื้องขวามือนะทั้งนอกสายลาไปแน่เออทางไปแต่ผู้สาวอ้อยต้อยทั้งนี้เนาะเออพยายามกับมาบอลมาซื้อบดีกันอย่าลืมอย่าพลาดในการบอลการซื้อในการเก็บการดื่มก็ ทั้งหน่วยงานกรรมการเพิ่นแล้วก็พาส่วนไหนบ่ท่านฝ่ามาได้เพียงเด้ออยู่ทั้งข้างนอกข้างหน้าเนาะหลังจากมาฮอดจะถึงกันแล้วย่างไปย่างมาไม่แข็งไม่ขาเนาะอยากนั่งพักผ่อนดื่มเราดื่มไปเย็นๆหน้าเวทีเล่าจะเดินอาเพราะว่าในสถานที่นี้ที่ว่าบ่ได้จำแนกที่เพียงเด้อบ่ได้จำแนกเสื้อสัตว์วันนะเนาะมอนกันได้ทุกเพศทุกวัยขอแต่ก้าวขาขามาเออถือว่ามามองได้จะได้เบื้องซ้ายเบื้องขวาสถานที่โต๊ะตั้งยะวางไหลเนาะ ก็จะได้เจ ขอนอนหน้าเอาล่ำนอนหน้าเลยแล้วว่ามักหลายเพลงนี่เนาะเจ้าเจ้าเจ้าเอาหม้อไปแน่นอนรอบนี้พิเศษสุดๆเออ โอ้สีเมาย้อนเจ๊ใหญ่ผู้ใส่เสื้อดำด้วยเบิ่งครับเด้อ โอ้ เบียร์นี่แซ่บแซ่บเสียแนวเดียว เออเสียแต่มันหน่อยนะก็หลายกว่านี้เฮงกว่านี้ <laughs> อ่าขอบคุณใจนะ เรื่องพ่อซีไปบ้านจองนึงเออน้ำแดงนี่ให้มือเบสมือเบสมากินน้ำแดงเออช่วงนี้ตั้งทรงลุงเออบ่เป็นตั้งทรงลงไปตั้งทรงเนาะเออตั้งทรงจะรุดแดงจะหน่อย อ่ะวันนี้ก็สมมติเสียงแล้วพี่น้องมาเท่าตามคำเสนอพี่น้องเด้อว่าพี่น้องถ้าเมืองพ้นทองเขานี่เป็นคนบางบอลนะสั่นเออสมสาสมเด้อทิศหมอแค้นแดนหมอลำน้องเมืองกะตีเขาใหญ่เอออูเขาอูบาของแขวงจับประสักประสันเนาะก็สมมติเสียงลำนอนหน้ากับน้องบอแล้ววะ เจ้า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 ฮะไม่อยากกับบอลนับกันพี่น้องเด้อแต่ละตัวต่างๆฟังเสียงลำกันไปพร้อมกันไปน้ำตาไปที่อยากทางที่บ้านทำบ่อยเนาะเอาหลายตัวหลายตั้งกับบอลนับกันไปนี่มอบไปพิเศษหมดหมดหมด
สาวไป มางามแท้ มานอนนา ตั้งไอ ลายสิยกขันคอ แต่งเอานวล ทองลาแล้วพา น้องไปอยู่นา แล้วอายสิพาน้อง ลา ต้มไก่ อยู่หน้าที่เดียว แล้วจึงสวนลมโอย อยู่ที่น้อง แม่นา ไปเองเอาอยู่หลัง โอ้ยเนี่ยนะ นั่งไงนะมันนอนนะลำบอยสิหัวแต่ว่าสิหัวเจ้าอยู่นะอยู่ตรงยาลมพัดเวียนเย็นนี้ก็เอาไว้ลูกขามันออกคือเอาของเอาแห่มาบานแล้วมาป่าสายเสียตาดงเสียกันให้เจ้าพันป่าคอเด้สายสิลมพัดเดียวอยู่ยังยังไกลลมป่าได้สิพางมหอยฟังลุกไปมาแต่คนทางไอ้บักแกแห่งสนามกินอยู่เถียงน้ำปีกมาเฮกันอยู่แค่กับน้อง อยู่เมืองมันปวดสมองอยู่เมืองมันปวดสมองเมื่อแก่ความยากกันสิ่งกันหายใจเอาแต่ฝุ่นควันอากาศแถวนั้นมันบ่ดีเลยน้องเอ๋ยแต่กลับได้สานุ่มสลาสิพาน้องรวยจะสร้างความหมูพระพลอยเฮ็ดสวนกล้วยเลี้ยงป่า ส่งขาย ให้มาได้สิซื้อคำในใส่เมื่อเดือแต่พ่อน้องผู้เดียวจึงอยากเกี่ยวอยากเป็นเมียเสียค่าดองแพงๆหนุ่มหน้าบ่เคยยานตาวันนี้ไอเป็นคนเฮ็ดเก่งเฮ็ดนาสวนเด่นแดงแดงแต่แต่ละคนคนคนต่อยิงกระโดดเรื่องความมักความแพงเก่งว่าเราใจเมียส่งขึ้นแรงเศร้ายามกินข้าวสิพากินตกไก่มักตัวไหนสิตกให้นางนั้นสุกินกินอิ่มแล้วเขาจะคอยลบกันกินอิ่มแล้วเขาจะคอยลบกันดอกอยู่ในเถียงนั้นมวนใจนี่ออกสิมวนใจ อยู่ใน น้อง อยู่เมืองมันปวดสมองอยู่เมืองมันปวดสมองไล่แก่ความยากกันสิ่งกันหายใจว่าแต่พูดควันอากาศเจ้านั้นมันบ่ดีเลยน้องเอ๋ยแต่งกับไอ้สาสนาสิพาน้องรวยจะสร้างฟาร์มหมูฟาร์มควายเห็ดสวนกล้วยเลี้ยงปลา ส่ ใครมาได้ที่ซื้อคำไม่ใส่มาเรื่องเหลวแต่พ่อน้องผู้เดียวจึงอยากเกี่ยวเรืออุ่นเป็นเมียเสียค่าดองแพงๆหนุ่มน้ำบ่เคยยานถ้าวันใดไอเป็นคนเล็กเก่งเห็นหน้าสวนได้เก่งแท้ๆแท้ๆกับคุณคนบ่ทอเก่งกระดอเรื่องของกับความแรงใจคนเอาใจเมียสู่ขึ้นแรงเศร้ายามกินข้าวสิพากินต้มไก่บางต้นไหนสิต้มในนางนักเพื่อกินกินอิ่มแล้วเขาจะไว้ล้มกันกินอิ่มแล้วเขาจะไว้ล้มกันหยอกกันในเจ้าหน้าหมดใจน้องสิหมดใจ เออ อยู่เด้ น้อง
แต่บ่มา มา ลูกนอนเต็มเบ็ด ถ้ามันไล่สดแต่ละ มีโหมันไล่สดใช่ปะไล่สดไว้บอลไล่สด ใจยัง เว้นบอลไล่สด ท้ายเดี๋ยวนี้มันจะใส่ ถ่ายทอดสด เออ มันบ่มี บ่มี เออ หลายยังพอใส่ใส่อยู่บ่มี มันนอนเต็มเบ็ดโอ๊ยจะขอย่างไปหาเจ้า
ผัวเอ๋ยมาผัวเอ๋ยมาน้องเอ๋ย
พอนอนเฒ่า
ผัวเอ๋ยมาผัวเอ๋ยมาน้องเอ๋ยให้น้องทำตัวสายสายก็น้องบ่เคยอู้กันบ่แม่นเอ๋ยนั้นบ่แม่นเอ๋ยนั้นยานผัวกะลักอาซอบ่เคยกลัวทำนาสำผัวก็ยานบัดกลับบอดมาเรื่องไม่ทันทอดอา ผัวเอ๋ยมา